Hi everyone สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน มาพบกับพี่ออนจาก TAIYO Tutor อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็น part ที่ 3 ของ GAT ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ นั่นก็คือ part ของ reading นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยพี่ออนจะมีเทคนิคอะไรมาแนะนำให้น้องๆดูกัน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะจ๊ะ ไปเลยสำหรับ part 3นั่นก็คือ reading นะคะน้อง จะมีทั้งหมด 15 ข้อนะคะ โดยแบ่งออกเป็น 3 บทความ ถามบทความละ 5 ข้อค่ะ ถามว่าบทความจะยาวประมาณไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นบทความที่อยู่ประมาณครึ่งหน้ากระดาษ A4 ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีครึ่งหน้ากระดาษ A4 ประมาณ 2 บทความ แล้วก็บทความยาวประมาณ 1 หน้ากระดาษ A4 หรือว่ากระดาษ A4 นิดๆเนี่ย 1 บทความค่ะ ส่วนในข้อสอบนะคะก็จะถามน้องๆเรื่อง main idea reference details vocabulary inference แล้วก็ mood tone and purpose ค่ะคำถามเกี่ยวกับ main idea เนี่ยนะคะ ก็คือจะให้น้องเนี่ยหาใจความสำคัญของบทความค่ะ แต่เขาเนี่ยจะให้หาความสำคัญของทั้งบทความก็ได้ หรือว่าใจความสำคัญของย่อหน้าที่ 1 หรือย่อหน้าที่ 2 ก็ได้แล้วแต่ผู้ออกข้อสอบนะคะ ส่วนตัวอย่างคำถามก็เช่น According to the passage, what is the main idea of the passage? ส่วนคำถามในเรื่องของ reference นะคะ ก็จะถามน้องเกี่ยวกับ pronoun ค่ะว่า pronoun ตัวนั้นเนี่ยหมายถึงใครหรือว่าอะไรนะคะ What does it in line 5 refer to? ส่วนตัว detail นะคะ ก็จะเป็นการถามหารายละเอียดของเนื้อเรื่องค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยคำตอบก็จะอยู่ในเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะคะ แค่น้องๆเนี่ยต้องพยายามหาให้เจอนั่นเองนะคะ พยายามมีสมาธิในการหานะ What happened to the phone industry after Steve Jobs invented iPhone? According to the passage, which of the following is not true? ส่วนต่อไปนะคะนั่นก็คือเรื่องของ vocabulary นะคะ แน่นอนว่าเขาก็ต้องถามเรื่องคำศัพท์ค่ะ According to the passage, what does the word extraordinary mean? ส่วนคำถามเกี่ยวกับ implication แล้วก็ inference นะคะ ก็จะให้น้องๆเนี่ยวิเคราะห์บทความแล้วก็หาคำตอบค่ะ What can be inferred from the passage? According to the passage, what was the author trying to imply? ส่วนเรื่องสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะมาดูกันเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ mood tone แล้วก็ purpose ค่ะ โดยในตัวคำถามนะคะ เขาจะถามเราในเชิงว่าผู้เขียนเนี่ยนะคะ แสดงความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มองโลกในแง่ดี หรือมองโลกในแง่ลบค่ะ หรือเป็นบทความที่แจ้งเพื่อทราบเฉยๆค่ะ What is the tone of the passage?
What is the purpose of the passage? What is the author's attitude towards the passage? ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูโครงสร้างของข้อสอบไปแล้วนะคะทำให้เราได้ทราบว่าข้อสอบ Part Reading Comprehension เนี่ยเขาวัดน้องเรื่องการอ่าน การทำความเข้าใจ แล้วก็การคิดวิเคราะห์เนื้อหาในบทความค่ะ ส่วนในคลิปหน้านะคะ พี่ออนก็จะมาลงเทคนิคที่ลึกมากขึ้นนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยทำข้อสอบ Reading Comprehension ได้อย่างทันเวลานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วงเวลาที่น้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ แล้วก็ท่องศัพท์ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ Good night ราตรีสวัสดิ์ค่ะ